นี้ก็มาเสนอการปั้นโมเดล วันนี้ผมจะขึ้นเป็นเต่านะครับ เป็นรูปนี้นะครับ นั้นก็นั้นรบกวนแคปภาพตามหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ แคปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นเต่าไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้เป็นคอร์สเกี่ยวกับการปั้นโมเดล character เต่านะครับ ซึ่งเต่าเราจะเป็นเต่าง่ายๆขึ้นจากรูปทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับผมลูกบาศก์นะครับขึ้นจากลูกบาศก์ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้เป็นไปที่ modify นะครับผมรูปประแจนะครับ modify แล้วก็คลิกที่ mirror ทันไหมครับผมถ้าไม่ทันไปที่ modify นี่นะ แล้วก็คลิกที่ mirror นะครับ เลือกอันนี้นะครับผม search หาคำว่า subdivision มีไหมนะครับ มีใส่ไปใส่ไปแล้วสองครั้งนะครับ แล้วกด A ไปเลยนะครับ จากนั้นกดเลขหนึ่งนะครับ กด G Z นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ กด Shift Z นะครับ เพื่อ X-ray mode นะครับผม ทีเนี้ยผมอยากจะก๊อปอันนี้มาเป็นดวงตาเดี๋ยวผมขอก๊อปไว้ก่อนนะ Shift D อ่า เข้าใจผิดแหละ โอเค Shift D G Z Z นะครับ ดึงขึ้นไปไม่ต้อง G Z หรอกดึงขึ้นไป เราจะทำเป็นดวงตาแล้วเราก็ขยายใช้ scale S นะครับ กด S เพื่อสเกลนิดนึงนะครับ กด G Z ดึงขึ้นไปนะครับผม กด S X นะครับ เพื่อขยายให้มันเป็นบัสนิดนึงนะครับผม ขยายให้มันเป็นรูปรีๆแบบนี้นะครับ เช็คระยะดูนะครับผม พอได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก๊อปมา เดี๋ยวเราต้องใช้อ่าตัวอ่าวงกลมนี้อีกนะครับ ลูกบาศก์ที่เราขึ้นมาเป็นวงกลมนะครับ กด Shift D นะครับ กด G Z นะครับผม ดึงลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมจะซ่อนไว้ก่อนนะครับ กด S กด H เพื่อซ่อนนะครับ จากนั้นกด S นะครับ จากนั้นนะครับ กด G X นะครับ ขยับเข้ามาตามแกน X นะครับ กด G Z นะครับผม ขยับลงมานะครับ กด S เพื่อสเกลนะครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นลูกตานะครับ กด G Z ดึงขึ้นไปนะครับ เทียบกับอันนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้แบบเต่าแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ กดไปด้าน Side View นะครับผม กด G Y นะครับ ดึงขึ้นมานิดนึงนะครับผม กดเลขหนึ่งนะครับ ไปที่คำสั่ง modify อีกรอบนึงนะครับ ผมจะ mirror ออกมาโดยที่ผมขอมาตรงนี้ก่อนนะครับ ออกจาก modifier มาก่อนนะครับ ไปที่ Shift A นะครับ เลือก empty นะครับผม เลือกขึ้นมานะครับ กด G Z นะครับผม ดึงขึ้นไปนิดนึงนะครับผม กด S เพื่อเพื่อ scale นะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่วัตถุนะครับ เลือก modifier นะครับ ผมเป็นติ๊กว่าตรง modifier แล้วนะครับ แล้วก็ add modify นะครับ ผมเลือกคำว่า mirror ออกมานะครับผม จากนั้นให้ติ๊ก clipping mask ด้วยนะครับ จากนั้นก็กดตัว eyedropper นะครับผม คลิกที่อ่า empty เลยนะครับปุ๊บจะได้เป็นแบบนี้นะครับผม แล้ว Shift Z นะครับ ดูว่าโอเคไหมนะครับ เบื้องต้นก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับผม จากนั้นถ้าเราอ่าตัวนี้ผมจะโอเคกับมันแล้วใช่ไหมครับ ผมกด A นะครับ หรือกด add modify ไปก็ได้นะครับผมอ่ากลับมาก่อนกันนะครับผม Ctrl Z กลับมาก่อน บางคนกด A ไม่ติดนะครับ ให้กดที่ลูกศรสามเหลี่ยมนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กด apply ไปนะครับผม จากนั้นนะครับเข้าที่มุมมองต่ออ่า front view ต่อนะครับ ทีนี้เราจะปรับรูปเต่านะครับ จากนั้นนะครับผม Shift S อ่า Alternate S นะครับ เพื่อเอาวัตถุที่ซ่อนออกมานะครับผม กด Shift D นะครับ G Z นะครับ ดึงลงมาครับผมนะครับ กด H ตรงนี้ซ่อนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันเกะกะนะครับ กด Z นะครับ จากนั้นนะครับ กดขยายสเกลนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับขยายนิดนึงนะครับ ผม จากนั้นกด G X นะครับผม ให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมกด อ่า ตรงนี้มันออกเหลี่ยมๆหน่อยใช่ไหมครับ ผมก็จะดูนะ ผมจะตีกรอบไปอย่างนี้นะครับผม อ่า S Z ศูนย์นะครับผม จากนั้นเราเช็คก่อนเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน โอเคนะครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับผมทำกับตรงนี้เหมือนกัน S Z ศูนย์นะครับผม S Z ศูนย์นะครับ นะครับผม จากนั้นนะครับ เมื่อเราเทียบกับอันนี้นะครับ มันก็ประมาณหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้เป็นตัวของน้องเต่าแล้วนะครับผม นะครับ ส่วนกระดองนี่เดี๋ยวเราหา เดี๋ยวจะจะมาขึ้นกันที่หลังนะครับ ตอนนี้เราขึ้นนี้ให้เสร็จ ผมได้สักประมาณเท่านี้ผมชอบใจแล้วนะครับผม ผมชอบใจแล้วทีนี้ผมจะทำมือนะครับ ผมจะทำมือแบบ <coughs> สไตล์น่ารัก Shift Z ดูเช็คดูก่อนนะครับผมนะครับ มือนะครับผมจะใช้เหมือนกันนะครับ ใช้ที่ผมขึ้นลูกบาศก์มากด Alternate H นะครับผม จากนั้นนะครับกด Shift D G Z ลงมานะครับผม อันนี้แล้วแต่เราจะสร้างก็ได้นะครับ มือเดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับ กด H นะครับสร้างเป็นขาก่อนละกัน Shift Z นะครับผมนะครับ ก็ดัดประมาณนี้นะครับผม ให้เป็นลูกกลมๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดแท็บนะครับผมเพื่อเข้า Edit Mode นะครับผม หรือเราจะดัดก็ได้นะ แต่ทีนี้ผมว่าผมไม่ดัดนะครับ ผมกด S เพื่อสเกลนิดนึงนะครับ S S นะครับ ดึงลงมานิดนึงนะครับ G นะครับ นะครับ เป็นขาของเต่านะครับผม ก็สเกลไปนิดนึงนะครับผมกด S นะครับ กด S ไปนิดนึงนะครับ กด S scale ให้มันได้รูปทรงของ shape ที่เราวาดนะครับ กด S นะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้ proportional อะไรเลยนะครับผม กด S นะครับ ค่อยๆสเกลไปนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รูปขาของเต่านะครับ กด Shift Z นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรา
พม่ามันเยอะจริงๆตลาดมันก็ดู
กด อ่า
เนี่ยซอกซอยที่ซอยอะไร
Search นะครับแล้วก็
เต็มไปหมด
Subdivision ไปนะครับผม
ปล่อยให้มัน
เอาสัก sub เดียวนะครับผม ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กด Smooth นะครับ จากนั้นกดที่อ่า Mirror นะครับผม กด Scale ออกมานะครับ เพื่อคลิกที่ Empty ติ๊กอันนี้นะครับผม Cap Clipping Mask นะครับ แล้วก็ก็จะได้เป็นน้องเต่านะครับผม ทีนี้เราได้ตรงนี้แล้วครับ ขา เสร็จแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งเปลาะนะครับผม Shift Z นะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำปาก เดี๋ยวปากเนี่ยผมจะทำยังไง เดี๋ยวให้ดู นะครับ ตรงนี้มันจะเห็นว่าไม่เท่าเลยอะ่ะ เอาใหม่เนาะ ทำไมถึงไม่เท่าอ่ะ น่าจะเป็นแบบนี้มั้ง จริงๆมันไม่น่าจะไอ้นี่นะ มันก็ตรงอาจจะเทียบไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันก็พอได้ นะครับผม เดี๋ยวผมขยับนิดนึงดีกว่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ขาไม่ห่างๆ โอเคนะครับผม ปรับเองก็ได้ มันเกิด จุดไอ้นี่แน่เลย ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้น้องเต่าขึ้นมานะครับ จุด origin ต้องไปเซตที่จุด origin ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะมาปั้นมือนะครับ มือเราจะให้ชิดกันแบบนี้เลยนะครับผม โดยเราก็จะปั้นมือกันก่อนนะครับผม กด alternate H นะครับผม นะครับ แล้วก็กด Shift D นะครับ กด G Z นะครับผม เลื่อนลงมานิดนึงนะครับผม กด H เพื่อซ่อนไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่งซ้ำๆนะ กด X นะครับผม นะครับ ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดัดตามรูปแบบไปเลยนะครับผม นะครับ รูปแบบน้องจะแบบ ไอ้นี่มากนะครับ มินิมอลนะ ก็ กด G นะครับ ผมใช้ตัว proportional นะครับ ในการดัดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ดัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแขนของเต่านะฮะ จี วาย นะครับ ผมขอไปอ่า side view นิดนึง จี วาย ครับผม นะครับ มา จี วาย กด Shift Z นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทีนี้ empty นี่ไม่น่ารอดนะ คืออะไรนะครับ ชึบ โอเคนะครับ ดันเฉย clipping mask หน่อย กด A ไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับผม ถามว่า อ่า ขอ subdivision อีกนิดนึงก็ได้นะครับ sub ไปเลยนะครับผม subdivision ไปอีกนิดนึงนะครับ กด A ไปด้วยนะครับ ผมสับน้อยๆแล้วกันนะครับ กด A ไปด้วยนะครับ กด smooth ไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียด detail กันก็จะได้น้องเต่าแบบนี้นะครับผม ได้แล้วครับน้องเต่า ถ้ามันยังมีมีเหลี่ยมอีกก็สับไปอีกนิดนึงนะครับ เขาบอกมาอีกทีนึงนะครับ สังเกตเอานะครับผม ทีนี้เราได้น้องเต่าแล้วนะครับผม ขอเปิดอ่า static ก่อนนะครับ เพื่อเช็ค polygon นะครับผม นะครับ ทีนี้เราได้น้องเต่าแล้วเนาะ จากนั้นนะครับเรากลับมาที่ Top View อีกที ส่วนกระดองเนี่ยผมจะเอาแบบนี้เลยดื้อๆเลยก็ไปลงสีกระดองไปนะครับ ก็กด Alternate H นะครับผม ง่ายๆนะครับ กระดองแบบนี้นะครับผม G Z นะครับ G Z ลงมานะครับผม วัดตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่า ก็ Shift S ไปก่อนนะ S นะครับ ให้ขยายเป็นนิดนึง G Z นะครับ นะครับผม G X นะครับ S X นะครับ S S แล้วก็ Y นะครับ ดูตามแกน บีบไปให้มันคล้ายๆกระดอง G Y นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกระดองน่ารักน่ารักนะครับ ไม่มีอะไร detail มากมายนะครับ จากนั้นนะครับ อยากให้ตรงนี้มันขึ้นมานิดนึงนะครับ แนะนำว่าใช้ proportional นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ ดึงคลิกคลิกครับผม กด shift นะครับผม ผมบอกกด shift นะครับ shift แล้วกดคลิกอ่าซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ว่า G นะครับผม ก็ scroll เมาส์ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปทางแกน Y นะครับให้มันดูนูนๆขึ้นหน่อย G Y นะครับผม นูนขึ้นยังนะครับผม ถ้ามันนูนแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเราทำสองข้างอย่าลืมนะครับผม ก็ดึงนิดนึงนะครับ G Y นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ G นะครับผม G นะครับผม ก็ต่อเต่าหลังตุงนะครับผม อยากจะสั้น อ่า การเส้นขอบตรงนี้ก็ทำได้นะครับ ให้มัน นะครับผม ให้มันแบบ เป็นเส้นแบบตัดกันหน่อยนะครับ ตัดตรงช่วงกระดองให้มันแข็งๆหน่อย ประมาณนี้นะครับผม แล้วทีนี้ผมลงไปที่ อ่า สมมติปุ๊บ เห็นไหมมันจะเหมือนแข็งๆนะครับ เหมือนเส้นมันจะคมๆนะครับ จะจะใส่ปิดก็ได้นะครับผม นะครับ อัดคลิปอยู่นะเนี่ย
อะไร
อัดคลิปอยู่
ถึงแล้วไม่ยอม
แบตหมดขอโทษนะครับ เป็นอย่างนี้ประจำนะฮะ กด กดแท็บนะครับ กด A ไปนะครับผม กด Smooth Shade นะครับผม ก็จะได้เป็นรูปกระดองโค้งๆแบบนี้นะครับ แบบเรียบๆไปเลยแล้วก็ไปแต่งลวดลายไปลง texture ได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับผม <coughs> แล้วต่อไปขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการทำปากนะครับ เก็บรายละเอียด detail นะครับ กดเลขหนึ่งนะครับ กด Shift A นะครับ เห็นปากแบบนี้ใช่ไหมครับผม จะมีรอยยิ้มๆหน่อย แต่อาจจะไม่เหมือนแบบนิดนึงนะครับ ผมขยับนิดนึง G Y อ่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำตาอยู่ไหมดูก่อน โอเค เดี๋ยวขอ G Z ลงมานิดนึง S อาจจะไม่ตรงกับแบบนะครับ อาจจะขึ้นไปนิดนึงนะครับผม ทีนี้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยว่ากัน ผมขยับ G X ไปตรงนี้ก่อน เลื่อนมาตรงนี้ G Y นะครับ G X นะครับผม กดเลขหนึ่งนะครับผม จะเห็นปากแบบโค้งแบบนี้นะครับ ให้ทายว่าผมจะทำยังไงครับ ผมจะใช้ path นะครับในการ <coughs> ผมจะใช้ path ในการทำปากนะครับ โดย Shift A เลือกนะครับผม เลือก Curve นะครับ เลือก path นะครับ นะครับ และกด S นะครับผม กด G Z ดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ กดเลขสามครับจะกด G Y นะครับผม ดึงมาตรงนี้นะครับ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้สักสักงั้นน่ะ G Y มองไม่เห็นเลยมันแกนบังเกินไปเนี่ย อ๋อช่างแม่งเหอะอย่างนี้กันละกันนะครับ โคตรบังอ่ะ <laughs> จุด origin มันไอ้นี่นะ ไม่เป็นไร เลือก อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นเขียวๆนี่ไหม เลือก Data นะครับผม เลือก Data แล้วไปที่คำว่า นะครับ ไปที่คำว่า อ่า Geometry นะครับ เลือก Depth นะครับ D E P H เลือก Depth ปรับค่าให้มันขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่า อย่าจะหนามากก็ได้ จะบางมากอะไรก็แล้วแต่เรานะครับผม กด Shift S นะครับผม กดเลขหนึ่งเข้าอ่า Front View นะครับผม กด G กด S นะครับผม Scale นะครับ กด G X นะครับผม นะครับผม กดแท็บนะครับ เพื่อเราเดี๋ยวเราจะดัดดูว่ากะดูว่าปากมันอยู่ช่วงไหนนะครับ น่าจะขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ ให้มันเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมขอ G Y ก่อนนะครับ อ๋อ proportional ด้วย G Y นะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับแบบนี้ให้เขาปากยิ้มๆหน่อย G G Z นะครับ ให้เหมือนเต่าอ่ะ G Z นะครับ อมาตเต่า เก้าพัน ปี G Z นะครับ G Z นะครับ G Z นะครับ G Z G Z นะครับ แล้วแต่ปากเรานะครับ G Z ของผมจะไม่เหมือนเขานะครับ แต่ก็ขยายหน่อยก็ได้ แสดงว่ามันใหญ่ไปนะเนี่ย ไม่เป็นไร S ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันมีรูตรงนี้ผมทำไงนะครับ ไปตัว Data Property นะครับ เห็นตรงด้านล่าง Fill Cap นะครับ Fill มันไปครับ มันจะถมให้ติดแบบนี้เลยนะครับ <coughs> มันจะถมให้ติดตรงนี้แบบนี้เลยนะ นะครับผม จากนั้นผมจะมาทำลูกตานะครับ ตาดำนะครับผม นะครับ ก็เลือกนะครับ ผมอาจจะใช้เป็นนะครับ <coughs> ผมอาจจะใช้เป็น อ่า คิ้วนะครับผม ในการทำลูกตา เพราะว่าทุกอย่างผมจะขึ้นจากคิ้วหมดเลยนะครับ ผมก็ไปที่ modifier เลือก อ่า search เหมือนเดิมนะครับ subdivision นะครับ กด A ไปเลยก็ได้นะครับ กด S เพื่อสเกลนิดนึงนะครับ เอ้ย ไม่ได้ละ ลืมสอง ขอโทษ ขอโทษทีลืม ลืมซัดไปสองซับนะครับผม G Z ดึงขึ้นไปนะครับผม G Y นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ เอ้ย G X ดึงขึ้นไปนะครับผม กดเลขสามนะครับ กด G Y นะครับผม กด G Z นะครับผม นะครับ แล้วเราก็จะปรับลูกตา กลมๆรีๆนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ปรับขึ้นไปเลย จี แซด นะครับ แล้วก็กดเลขสาม จี วาย นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด smooth ไปด้วยนะครับผม อีกซับหนึ่งนะครับ กด A นะครับ มันก็จะใส่ smooth ไป นะครับ ทีนี้ผมก็จะ อ่า modify นะครับ เลือกนะครับผม mirror นะครับ กดอันนี้เลยนะครับ ติ๊กกันที่ นี่นะครับผม ต่อไม่ได้อะ โอเค ติ๊กแล้วก็คลิกที่นี่นะครับ เครื่องไม่น่าจะไหวแล้วมั้งเนี่ย โอเค นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ใกล้เคียงมากขึ้นนะครับผม อาจจะไม่เหมือนแบบนะครับ นะครับ จะได้แบบนี้นะฮะ ทีนี้ อาขนตรงตาด้วย ก็เอาผาดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เอาผาดขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วเราก็ปรับของเราได้เลยนะครับ ทีนี้ผาดผาดเนี้ยที่มันจะให้มันเป็น Object ได้ เราจะต้องไปที่ Convert ก่อนนะครับ ผมเลือก Mesh นะครับ แล้วสังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะ จะขึ้นมาก็คือมันจะเป็น อ่า ที่สามารถเลือกได้ แล้วสามารถ อ่า มี เอ่อ รวมกับเป็นชิ้นเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำนะครับ ถ้าใครทำตามเป๊ะๆแล้วก็จะโอเคนะครับ กระดองเบี้ยวๆหน่อยที โอเคนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดติดตามได้นะครับ นะครับผมแล้วทีนี้ผมจะมา ชิป A นะครับผมเลือกเป็น เอ่อ curve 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 ก่อนนะครับผม กด S นะครับเพื่อสเกลนิดนึงนะครับผม ไปที่ Data Property นะครับผม แล้วก็ไปที่ Depth นะครับ ปื๊ดประมาณนี้นิดนึงนะครับ จี แซด นะครับ นะครับผมมันจะมีคนๆนิดนึง จี วาย นะ จี เอ็กซ์ นะครับ ดึงไปขอโทษทีครับ S X อ่าบางคนจะไปปรับขนตาอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ปรับดีกว่า ผมจะเอาอย่างนี้น่ารักน่ารักสไตล์บ้านๆนะ สมมุติไปนะครับผม ไม่ต้องไปก๊อปเขามานะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ครับก็จะได้เป็นน้องเต่าแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดอ่าไลค์นะครับผม ทีนี้ผมจะไปที่ไหนนะครับ ผมไปที่นี่ก่อน เมื่อกี้ผม อ่า ไอ้นี่ติ๊กให้มัน โปรใช่ไหมผมขอเลือกตัวนี้ให้มันเต็มเต็มเบ้าเลยอะนะครับ เลือกอันนี้นะครับ คลิก ลืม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 คลิก material นะครับ คลิกที่วัตถุก่อนนะครับ มันจะถึงจะขึ้น material ให้ แล้วก็เลือกคำว่าเลือกสีได้เลยนะครับ แล้วก็ลงไปที่ตัวสีเนี่ย เลือก eyedropper เหมือนเดิมนะครับ กดกดติ๊กปุ๊บ มาวะ เอาเฮียทำให้มาวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เครื่องผมไม่ดีนะฮะ นะครับ ไม่เป็นไรนะ กด S ก่อนนะครับ เพื่อเซฟ เริ่มเริ่มอันตรายแล้วสัญญาณเตือนเครื่อง
เดี๋ยวนะพี่อุ๊บ
เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ แป๊บนึงนะครับ ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ